เกือบตายไม่รู้ตัว ถ้าเจอกล้วยที่มีรอยแบบนี้อย่ากินเด็ดขาด เรื่องราวเปิดเผยโดยเว็บไซต์ เริ่มด้วยคุณแม่ชาวอังกฤษวัย สี่สิบสาม ปีคนหนึ่ง ได้ซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตตามปกติเหมือนกับแม่บ้านคนอื่นๆทำกัน และเธอก็ได้ซื้อกล้วยที่แพ็คใส่กล่องมาจำนวนหนึ่งแพ็ค แล้วเธอก็วางมันไว้ในครัวตลอดทั้งวันหลังจากที่ซื้อมาจนรุ่งเช้าของวันถัดมา เมื่อเธอเปิดแพ็คกล้วยที่ซื้อมา เพื่อนำมาให้ลูกสาวรับประทานตามปกติ แต่แล้วเธอสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่กล้วยใบนั้น พระเจ้า เมื่อเธอสังเกตดูดีๆก็พบว่ากล้วยทั้งแพ็คที่เธอซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนั้น มีเจ้าแมงมุมฝังตัวอยู่ภายใน พร้อมมีใยแมงมุมอยู่เต็มไปหมด พวกมันมาทำรังอยู่ในกล้วยทั้งหวีที่เธอซื้อมาเธอจึงนำกล้วยหวีดังกล่าว กลับไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตที่ซื้อมา และต่อว่าทันที ซึ่งทางซูเปอร์มาร์เก็ตได้ทำการตรวจสอบ และเสนอคืนเงินให้เธอเต็มจำนวน แบบไม่มีเงื่อนไขโชคดีมากที่เธอสังเกตเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นได้ ก่อนที่ลูกของเธอจะกินมันเข้าไป เพราะแมงมุมที่เห็นอาจเป็นแมงมุมพิษหรือ Brazilian Wandering Spider เพราะแมงมุมชนิดนี้มันชอบทำรังในกล้วย และเคยถูกบันทึกไว้ในกินเนสบุ๊กว่าเป็นแมงมุมที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก พิษของมันสามารถฆ่ามนุษย์ได้ภายในระยะเวลาแค่สองชั่วโมงเท่านั้นเกือบไปแล้วไหมล่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์อย่างดี ก่อนที่คุณจะเอาอะไรเข้าปาก จะต้องสังเกตและดูให้ดีเสียก่อนว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือไม่ อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกด like ถ้าคุณถูกใจโปรดกดแชร์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพ Health ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีถ้วนหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ